ศิลปะศิลปิน ลูกหลานคนถิ่นอุทัยธานี ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ทีมงานลิเกดวงเฮงเสี่ยเหน่งเจ๊แนน
ชีวิตลิเก ร่อนเร่รำร้อง เมื่อมองมิตรหมู่ดูไม่ค่อยมี พึ่งเพียงศรัทธา ออกมาอยู่หน้าเวทีกราบเท้านายนาที่นี้ปราณีผมหน่อยเถิดนา
ลิเกดวงเฮงเสี่ยเหน่งเจ๊แนน ผลงานการแสดงคุณภาพทั้งฉากไฟ แสงสีเสียง เวทีลอย สุดอลังการ
มาแล้วครับขอตังค์หน่อยครับ พระเอกมาแล้วครับ
รวมศิลปินสุดยอดหนุ่มสาวดาวเด็ดจากทั่วฟ้าเมืองไทย ตามใจเจ้าภาพร้องสุดคำรำสุดแขน
พูดถึงเสี่ยเหน่งนั้น ในวันนี้ สักสิบ กว่าปีย้อนไป
อ่าว่ากันมา
คนเรานั้น มันแน่กันซะที่ไหน โถคนเรานั้นแน่กันที่ไหน อยากจะมีใครเทียบเขา
เรื่องจริง
ติดต่องานการแสดงลิเกดวงเฮงเสี่ยเหน่งเจ๊แนนได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง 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 หก ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ เก้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก สอง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สุดยอดมาตรฐานลิเกดี มีคุณภาพลูกหลานคนถิ่นอุทัยธานี ทีมงานลิเกดวงเฮงเสี่ยเหน่งเจ๊แนน
เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายสินไทยเราไม่ เป็นรอง เพชรพราวาวงามเมื่อยามรำร้องระนาดตีกลองเข้าคล้องดวงใจ